สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเรื่องเล่าจากญี่ปุ่นค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่อากาศดีวันหนึ่งนะคะ แต่ก็ลมแรงค่ะ วันนี้นะคะเราก็ถือโอกาสออกไปเดินเล่นนะคะ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะอาศัยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ จังหวัดชิบะนะคะ จังหวัดชิบะก็อยู่ใกล้ๆกับโตเกียวนะคะ แต่ที่ที่อยู่ปัจจุบันนะคะ ก็จะออกห่างออกมาจากตัวเมืองชิบะอยู่อะค่ะ ก็จะออกมาแบบแถวๆติดทะเลเลยค่ะ ก็แถวๆนี้นะคะ ก็จะเป็นชนบทญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีการปลูกผักนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นผักกะหล่ำปลีนะคะ เราก็จะแบบเดินไปเรื่อยๆนะคะ ให้ชมบรรยากาศค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามจนจบคลิปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ